สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สายนี้ช่วงสายๆนี้ผมอยู่ที่อำเภอมหาชัย
ครับ
นะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะครับ กับอู่ของอาจารย์ต้น คือเราจะมา ดูว่าอาจารย์ต้นนั้นทำโครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อมตั้งแต่เมื่อไหร่
ธงชัยอาจารย์ธงชัย
อาจารย์ธงชัยครับ
ครับครับ
<laughs> ก็คือผมจะเลยชื่อเล่นใช่ไหม
ครับ
ครับเดี๋ยวช่วยแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับ ผมธงชัยสนิทใจครับ มาเปิดทำโครงการฟันดำอยู่ตั้งแต่สมัยต้นๆของโครงการของอาจารย์ใหญ่
ครับ
ครับ ก็มีผลตอบรับที่ดีอยู่ ครับผม ของผมก็ส่วนมากมี เครื่องช่วงล่างเคาะพ่นสี ครับผม
รับงานประกันด้วย
รับงานประกันด้วย
เดี๋ยวจะพาไปดูแบตเตอรี่ไฮบริดของเบนซ์ลูกหนึ่ง370,000ใช่ไหม
ครับ
<laughs> นี่นะครับชื่ออู่ของหจก SCB
ครับ
Car Care Service
ครับผม
นะของอาจารย์ธงชัยเจริญสุขไม่ใช่
ครับ <laughs>
<laughs> ของอาจารย์ธงชัยอะไรนะ
สนิทใจ
สนิทใจหรือว่าธงชัยใจดีนี่ไง
ครับ <laughs>
ก็โครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อมนั้นเราทำมาในรอบ10 ปีบวกลบ การตอบรับดีมาก แล้วก็เรามีสมาชิก ทั่วประเทศทุกจังหวัด ถ้า สมาชิกท่านไหนต้องการให้ โครงการนี้ไปเยี่ยมเยียนก็ติดต่อกลับมา เดี๋ยวเราจะเดินทางไป ทำคลิปแล้วก็ให้ดูการทำงานของแต่ละอู่ ว่าเป็นอย่างไร สิ่งหนึ่งที่เรารวมกลุ่มกันนั้น เราจะ ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งนะครับไม่มีการตำหนิติเตียนใครมีแต่ช่วยกันอย่างเดียวนะครับตรงไหนไม่ได้ ก็เราก็ คนละไม้คนละมือมาช่วยกันแก้ไข อันนี้ หลายๆท่านอยาก จะดูแบตไฮบริด ของรถเบนซ์นะครับลูกหนึ่ง370,000 บุกแค่นิดเดียวนะประกันให้สั่งให้เปลี่ยนเลย
ครับ ครับ
ครับแล้วอาจารย์ต้นพาไปดูฮะ
ครับ
ครับนี่นะครับ
นี่ครับแบตไอบิด
แบตเตอรี่ของไฮบริดของรถเบนซ์
ครับ
ซึ่งมันโดนอุบัติเหตุตรงไหนอาจารย์ต้น
โดนตรงนี้ครับ
อ๋อมันยุบ
มัน โดนชนท้ายมา ครับผมแล้วก็
มันยุบ
ด้านล่างมันกระแทกขึ้นมา
ทีนี้สาเหตุที่เปลี่ยนเราก็พอเดาได้ว่า เขากลัวลัดวงจร
ครับ
เขาถึงต้องสั่งเปลี่ยนเพราะม
ใช่
ันเกิดการกระแทก
ครับ
เพราะว่า แบตนี้มัน600กว่าโวลต์ใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้น ถ้ามีอุบัติเหตุเนี่ยบริษัทเขาสั่งเปลี่ยนเลยก็กลัวระเบิด
ใช่ ครับ
เรื่องของเรื่องนะ ก็แบตลูกนึงไม่แพงนะ370,000ก็ซื้อรถมือสองได้คันหนึ่ง
<laughs>
งามๆเลยละตรงนี้ เรามาดูตัวรถนะ
ครับ
คือแบตตัวนี้จะอยู่
อยู่ในนี้
ตรงท้ายนี้
ครับ แล้วมันโดนชนมาเนี่ยชนเข้าช่วงถาดนี่แหละ
เนี่ย
ถาดด้านล่าง
ฐานด้านล่างมันดุ้งขึ้นมา
ครับ
ก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนถ้าไม่เปลี่ยนเดี๋ยวลัดวงจร
ครับ
สายไฟสีส้ม
ครับ
อาจารย์ต้นอธิบายให้สมาชิกฟังหน่อย
ครับ
อันดับแรกเนี่ยเราจะทำอะไรเราต้องปลดสายไฟปลั๊กตัวไหน
ใช่ ปลดสายไฟปลั๊กตัว
ตัวสีส้มนี้ใช่ไหม
สีส้มครับตัวสีส้ม
ดูง่าย
ชุดนี้นะครับต้องปลดออก
ต้องปลดตัวนี้ก่อน
ครับ
ถ้าไม่ปลดเดี๋ยวหงายท้องเลยนะ
ครับ
<laughs> นะครับเพราะฉะนั้นการซ่อมรถไฮบริดเนี่ยเราไม่แน่ใจดูสายไฟสีส้มนี้แหละต้องปลดปลั๊กก่อนถ้าเราจะทำเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆ
ครับ ครับ
นะฮะ โอ้คันนี้งบประมาณซ่อมเท่าไหร่
ทุนประกันมัน1.3 ล้าน
ล้านสาม
ทุนประกัน1.3 ล้าน ตอนนี้ประกันก็ อยู่ในช่วงต่อรองราคา800,000 800,000กับ900,000อยู่ทางอู่เราทำไป900,000ต้องการจะเอา900,000แต่ทางประกันเขาต่อรองอยู่800,000อยู่ตอนนี้เราก็ ยังไม่ยอมเขาประกันอยู่
อ๋อ
รอคุยกัน
ครับ
ครับ
พอดีนะครับอาจารย์ต้นนั้นเขาไป สัมมนากับชมรมเราเนี่ย หลายครั้งมาก พูดง่ายๆเกือบทุกครั้งเลยวะ
ครับทุกครั้ง
ยกเว้นภาคใต้ไม่ได้ไปแค่นั้นเองนอกนั้นไปหมด
ใช่ ครับ ครับ
ครับ ทั้งเหนือทั้งใต้ทั้งอีสานไปมาหมดนะครับ
ครับ
มาเป็นส่วนร่วมของชมรมเราจัดสัมมนาใหญ่ทุกปีนะครับ เดี๋ยวไปดูเห็นป้ายแวบๆธงชัยเซอร์วิสตรงโน้น นี่นะครับ ได้เวลาช่างทานข้าวพอดี ครับ ก็เราได้ดูเกี่ยวกับแบตเตอรี่ไฮบริดของรถเบนซ์เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เรามา คุยถึงแนวทางการทำงานของ อาจารย์ธงชัยว่า ในวางแผนอนาคตไว้เป็นยังไงครับ
ครับ ก็อยากให้ลูกชายไปศึกษาเกี่ยวกับระบบไฟอะไวริ่งพวกเนี้ยเพิ่มเติม
ครับ
ครับผม แล้วผมเองก็จะ ผันตัวไปเปิดเชียงกงอยู่ ต่างจังหวัดสักที่หนึ่ง
นครศรี
นครศรีธรรมราชบ้านเดิม
ตรงนี้ก็เดี๋ยวลูกชาย
ครับ เดี๋ยวตรงนี้ลูกชายก็น่าจะรับช่วงต่อ
เก่งเก่งแล้วก็ยกให้เลย
ครับผม ครับ
เราก็เดินทางเที่ยวเหมือนผมแล้วนะ
ครับ
ครับ ครับโครงการลดควันดำให้สิ่งแวดล้อมนั้นประโยชน์ของโครงการก็คือ เราแก้ควันดำได้เราก็ต้องซ่อมหัวฉีดเป็นนะครับ เราแก้เกียร์กระตุกได้ เราก็ มีแนวทางในการทำงานให้ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆของสใหญ่ยนต์จูนนิ่งนั้น รับประกันได้ว่า ช่วยให้รถยนต์ของท่านลดการสึกหรอ ช่วยลดการค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงรักษาตรงนี้ ก็อยากให้อาจารย์ฝากอะไรถึงสมาชิกเรา ในการอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนก็ดี ในการไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งก็ดีและประโยชน์มันมีอะไรบ้างลองพูดให้ฟังหน่อยครับ
ครับก็ในกลุ่มชมรมช่างด้วยใจของเรานี่นะ ทุกคนมีน้ำใจเป็นหนึ่งเดียวกัน มีอะไรปัญหาตรงไหนก็สามารถปรึกษากันได้ และทุกท่านยินดีให้คำปรึกษาที่ดีๆมากเลย ผมสัมผัสมาประมาณ 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็รู้สึกว่าอบอุ่นครับอบอุ่นกับกลุ่มชมรมของเราครับผม
ครับ ท่านได้มีอาการเกียร์กระตุก แล้วก็รถควันดำติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ อะไรอาจารย์เบอร์โทร
ตรงนี้ไม่มีเบอร์โทรก็
เอาบอกก็ได้เดี๋ยวเราลง
0896165533 ครับ
สถานที่
สถานที่180ถนนวิเชียรโชดก อำเภอเมืองสมุทรสาครครับ
ครับถ้ามาไม่ถูกเปิด Google Map
ขึ้นเปิด Google Map ห้างหุ้นส่วนจำกัด
เป็น
SCB ก็ขึ้นเลยครับ
ครับหรือไม่ก็ติดต่อเบอร์นี้มา
ครับผม
เราก็ส่ง location ให้ก็ได้
ครับผม
นะครับ ครับก็ สุดท้ายแล้วเราสองท่านก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนคลิปหน้าเราจะไปที่อู่ไหนที่ติดต่อมาแล้วเราจะส่งข่าวอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
ชมรมรวมช่างด้วยใจ รวมช่างทั่วไทยบริการครบครัน แก้ปัญหากันอย่างสร้างสรรค์ ให้รถของท่าน หายป่วยทันใด กันเองในเรื่องราคาเพราะพวกเรามาด้วยใจ มีปัญหาเรื่องรถเมื่อใด ให้คุณเรียกใช้ กันได้ทันทีชมรมรวมช่างด้วยใจ ชมรมรวมช่างด้วยใจ ยินดีที่จะรับใช้ อยู่ที่ไหนเราจะไปหา ชมรมรวมช่างด้วยใจ ชมรมรวมช่างด้วยใจ ยินดีที่จะรับใช้ อยู่ที่ไหนเราจะไปหา ชมรมรวมช่างทั่วไทยจะอยู่ที่ไหนเราพร้อมไปทุกที่ บริการคุณภาพดี อะไรก็มี ราคาถูกตัง ปัญหาจะหนักแค่ไหนได้โปรดเชื่อใจชมรมรวมช่าง เครื่องเสียเกียร์สะบัดคลักพังได้ลองสักครั้ง แล้วจะติดใจ ชมรมรวมช่างทั่วไทยจะอยู่ที่ไหนเราพร้อมไปทุกที่ บริการคุณภาพดี อะไรก็มี ราคาถูกตัง ปัญหาจะหนักแค่ไหนได้โปรดเชื่อใจชมรมรวมช่าง เครื่องเสียเกียร์สะบัดคลัดพังได้ลองสักครั้ง แล้วจะติดใจ ชมรมรวมช่างด้วยใจ ชมรมรวมช่างด้วยใจ ยินดีที่จะรับใช้ อยู่ที่ไหนเราจะไปหา ชมรมรวมช่างด้วยใจ ชมรมรวมช่างด้วยใจ ยินดีที่จะรับใช้ อยู่ที่ไหนเราจะไปหา จะไปรักษาทันที แก้ชมรมรวมช่าง ขอบคุณครับ